โอ้
กำลังพิจารณาอ๋อ
ใคร ใครขี่ใครใครขี่รถผมพังรับผิดชอบด้วยครับ
เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้
รถตรงกลับมาได้
เราอยู่ได้เลยไม่ต้องไปหรอก
ไอ้เหี้ย
เพื่อนยิงให้โดนดิเพื่อน
เดี๋ยววันเจ้ามา
จะยิงยังไงแล้วแล้วใครบอกให้เกิดเข้ามา
โอ้โหโอ้โห
นี่ไง
มา
เพื่อน
มีมีคนมา
เพื่อน
สวย
เย็ดแม่ครับแล้วกูพังไม่ซ่อมให้กูพังโอ้
ยังปกติเลย
กูจะตีห้าอยู่แล้ว
จริง จบเนี่ยไปนอนแล้วเนี่ย
ใช่เหมือนกัน
อ่ะอ่ะ
อุ้ยแม่นเกินโอ้โห เราจะตรึงเกินไปไหมเฮ้ยเราจะตรึงเกินไปไหมเฮ้ยไปกระทืบขาด้วย
ธรรมดาธรรมดา
อุ้ยธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คอขาด
ตึงเกินตึงจนน่า
ชุบลำ
ไม่ได้ชุบ
ลำละหนึ่ง
ชุบรอรอซ้ำรอซ้ำนั่นนั่นนั่น
ข้อเอฟเฟกต์อาวุธออกหมดเลยเหรอ
ใช่กันหน่วงไง
โหจบแล้ว อาวุธสองพันห้าที่สวยๆไม่สวยแล้ว
ไม่มันยังดีกว่าประเทศแตกไง
อืมมันน่าจะ fix อะถ้าเป็นอาวุธโดน่าจะมีเพราะมันมีไม่กี่คนที่มีที่เติม
ก็ใช่แต่ว่าเขาแค่ทดสอบอยู่ไงว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าหรือมันเป็นสคริปต์รวมก็ได้ไม่รู้ แบบประมาณว่าแบบ มันเหมือนสคริปต์ประเทศอะไรเออเหมือนกับสคริปต์อะไรนะที่เขาบอกว่าแบบตั้งตั้งอันนี้ไม่ได้อะว่าแบบเออมันมันต้อง
ถ้าแก้ได้ก็แก้เพราะว่ามันอาวุธโดมันเติมมามันควรมีอะไรหน่อย ถ้าแก้ได้ก็แก้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ถ้าไม่มีใครว่าอะไรก็เออตามสบายเลย
ไม้หนึ่งไอ้สัตว์เข้าบ้องหัวกูเลย โอ้ไอ้เหี้ยสไลด์โดนหัว เสียเอละเสียเอละไปมาไป
ขาวมันขาวมันมาดูหลายทีแล้วนะตรงบีแล้วเนี่ย
ไปพี่
โอ้ยแม่นด้วยนะไอ้สัตว์
แต่ไม่ลงมาเล่นแล้วดิ
เอาโดนเลียวเฉยเออ
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ทันแล้วชุบไม่ได้หรอก
ตีผิด
เอาแล้วตีล้มอย่างนั้นก็ตื่นสิอีควายเอ้ย
ดีซ้ำดีซ้ำดี
อะไรวะ
มีคนมามีคนมามีคนมา
ต้องเล่นเนิน
อืมเขาไม่ได้ใส่ชุด
อุ้ยแม่นด้วยนะ เธอคือเธอตึงเกิน เหมือนจะไหวเหมือนจะไหวเหมือนจะไหวแต่ละคนแม่งปีศาจทั้งนั้น แล้วเอ่อ
ชั่วอีโมไหวเหรอ